สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษวันนี้ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยของเราครับ อันดับของ โลก ในการทำกิจการต่างๆเราอยู่ในระดับที่รองบ๊วยหรือบุยบวยนะครับไม่ว่าการเมืองการปกครองหรือการเศรษฐกิจ ทุกด้านครับเป็นรองทุกๆประเทศเกือบทั่วโลก การแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ก็อยู่ในอันดับท้ายๆของโลกเหมือนกัน แต่ก็มีสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ประเทศไทยดีดตัวเองขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง แม้ไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกก็เป็นอันดับหนึ่งของเอเชียครับ สุดยอดคอทองแดงครับ สุดยอดคอทองแดงไทยคว้าแชมป์นักดื่มแห่งเอเชียดื่มเบียร์ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ขวดต่อคนต่อปี จังหวัด ในภาคเหนือภาคอีสานครับยอดซื้อเบียร์พุ่ง คนละ สองหมื่นหนึ่งพัน เก้าสิบสาม บาท ต่อปีครับ คนละ สองหมื่น หนึ่งพันเก้าสิบสาม บาทต่อปี มีเว็บไซต์ครับ expensivity ดอท คอม เปิดผล ดัชนีนะครับเปิดผลสำรวจดัชนีเบียร์โลกประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ World Beer Index สองพันยี่สิบเอ็ด พบว่า ในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยยังคง คว้าตำแหน่งสุดยอดนักดื่มประจำเอเชียไปครอง ในเอเชียนะครับ ประเทศไทยดื่มเบียร์คนละ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ขวดต่อคนต่อปี เกาหลีใต้ หนึ่งร้อยสามสิบ ขวดต่อคนต่อปีสปจีนครับสาธารณรัฐประชาชนจีน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ขวดต่อคนต่อปี ฟิลิปปินส์ หนึ่งร้อยสิบสี่ ขวดต่อคนต่อปี ญี่ปุ่น แปดสิบแปด ขวดต่อคนต่อปี นอกจากนี้ประเทศไทยยังติดอันดับหนึ่งประเทศที่ประชากรมีค่าใช้จ่ายในการดื่มเบียร์สูงที่สุดในเอเชียครับ ประเทศไทย หกร้อย แปดสิบหก ดอลลาร์ต่อคนต่อปี เกาหลีใต้ ห้าร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ ต่อคนต่อปี ประเทศญี่ปุ่น ห้าร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์ต่อคนต่อปี ฟิลิปปินส์ สี่ร้อยแปดสิบห้า คน ดอลลาร์ต่อคนต่อปี สิงคโปร์ สี่ร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์ต่อคนต่อปี พื้นที่ที่ มีคนดื่มมากที่สุดนักดื่มมากที่สุดในประเทศไทยครับ อันดับหนึ่งครับนักดื่มเบียร์มากที่สุดในประเทศไทยคือประเทศคือจังหวัดอะไรครับ คือจังหวัดเชียงราย ร้อยละ สี่สิบห้าจุดสาม จังหวัดลำพูนเล็กๆครับร้อยละ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง จังหวัดพะเยาร้อยละ สี่สิบสี่จุดศูนย์ จังหวัดน่าน สี่สิบสองจุดศูนย์ จังหวัดสุรินทร์ สี่สิบจุดหก ครับ ทั้งโลกเนี่ย สถิติการดื่มคนดื่มเบียร์มากที่สุดในโลกนี้คือประเทศอะไร คือประเทศสาธารณรัฐเช็ก สี่ ร้อยหกสิบแปด ขวดต่อคนต่อปี ประเทศสเปน สี่ร้อยสิบเจ็ด ขวดต่อคนต่อปี อันดับสามเยอรมนี สี่ร้อยสิบเอ็ด ขวดต่อคนต่อปี อันดับสี่โปแลนด์ สามร้อยเก้าสิบแปด ขวดต่อคนต่อปี อันดับห้าออสเตรีย สามร้อยแปดสิบเก้า ขวดต่อคนต่อปี แม่มีชื่อเสียง ดื่มเบียร์เป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย สาธารณประชาชนจีนครับ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าล้าน ประชากรเขามากกว่าเรา แต่ก็ยังแพ้ประเทศไทยครับ ประเทศไทยเป็นนักดื่มเบียร์คอทองแดง อันดับหนึ่งของเอเชีย โอ้โห ไม่รู้จะแสดงความยินดี หรือมีความคิดเห็นประการใด เราไม่ได้บ๊วยในทุกด้านนะครับ เรื่องการดื่มสุ การดื่มเบียร์ดังที่ผมกราบเรียนมา เรายังได้เป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย <laughs> ไม่ทราบว่านายกรัฐมนตรีกินเบียร์หรือเปล่านะครับ ไม่ทราบว่าประชาชนชาวไทยกินเบียร์กินเข้าไปแต่ละขวดใครรวยครับ ใครรวย พ่อค้าเบียร์หรือเปล่า เบียร์ยี่ห้ออะไรไม่อยากจะพูดนะครับ <laughs> แชมป์คอทองแดงอันดับหนึ่งของเอเชีย การดื่มเบียร์คือประเทศไทย ไทย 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 สวัสดีครับ